สวัสดีครับผมกับวิดีโอเกม Battle Cat ครับอ่ะวันนี้ผมจะมาปีนหอคอยกันดีกว่าครับผมหอคอยทองคำครับมาไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับมีทั้งหมด50ชั้นครับผมโอเคเคยเจอหอคอยสวรรค์หอคอยนรกแดงดำอากุ ทุกธาตุครับนี่มาแปลกครับหอคอยทองครับผมอ่ะชั้นที่1ครับใช้ประมาณ40พลังงานเนาะโอ้เหลือ66ฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะครับไปเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย <laughs> เป็นสีทองเลยอะไม่ต้องคิดอะไรมากครับรถไฟไปเลยแล้วกันนะครับ บึมบัมโอ้โหยังมีตัวออกมาขวาง อ่ะชนไปไปครับส่งของวิ่งไปครับผมไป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 รีบไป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 อ๋อลุงนี้เอาเจ้า สิงโตมาก็ดีครับผมจะได้เคลียร์ไวๆครับอ่ะจบไปที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นเร่งความเร็วครับไปต่อครับ มาต่อที่ชั้นที่2ครับไม่น่ามีอะไรยากครับช่วงแรกๆเนี่ยมันชิลครับผมโอเคไปครับเจ้าสิงโตครับน่าจะเคลียร์ไวสุดละ ไปไปไปรถไฟไปครับผมชนหน่อยเร็วโดนมาดำแล้วชิวๆครับจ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 บไปรีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์ เคลียร์ที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น CPU ครับผมไปต่อครับ สกิลหนึ่งทีครับจบมาที่เรียบร้อยครับไปต่อครับได้มาเป็นอะไรมาสถีครับผมเฮ้ยคุ้มเหมือนกันนะเนี่ยพวกไอเทมเนี่ยชนบึ้มโอเคเจ้าหมีเนาะ ไปสิงโตไปครับไปเคลียร์ให้หน่อยเร็ว นั่นแหละแล้วก็โอ้จะปล่อยบาฮาวุสักหน่อยแต่ไม่ทันครับได้มาเป็นอะไรครับรอบนี้ได้เป็นงานแมวครับผมบึ้มออกมา เจ้าปูเซชวนเอเลี่ยนเหรอไม่ยากครับ <laughs> เรียบร้อยครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์จบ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  อ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับรอบนี้ได้เป็นอะไรครับผม ได้เป็นตัวแมวครับมันจะมีพวกตัว regen ไหม อ่ะมาอยู่กันที่ชั้นที่6ครับผม มาดูซิว่าผมจะเคลียร์ได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่แต่เหวลึก100ชั้นผมยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยอะ <laughs> ขี้เกียจจัดเลยช่วงนี้อ่ะรถไฟไปครับผมเฮ้ยแล้วปล่อยหลุดรอดได้ไงเนี่ยเอ้ยสิงโตไอ้มัวนี่ไปครับสิงโตไปเพิ่มครับผมสลามไปครับส่งของไปต่อครับผมไปไปไปช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ อ่ะเน้นตีไวครับบามุดไปครับผมได้ปล่อยสักทีครับบามุดผมอัพตันแล้วเนาะ talent มันอะไอ้นั่นอะไอ้ระเบิดอะโอเคครับจบไปที่เรียบร้อยครับน่าเป็นวิตามินโอ้โหมันให้เยอะจังอะวิตามิน A 10 อันครับเคลียร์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 มัน จบเป็นที่เรียบร้อยครับไม่มีตัวบึ้มจริงด้วยได้มาเป็นอะไรครับแมวซุ่มยิง4อันครับผมไปต่อครับ หอคอยทองนี่มันหอคอยแห่งการแจกของจริงๆครับ อ่ะไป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  โอเคเริ่มอึดแล้วแฮะไปครับรถไฟไปครับชนหน่อยเร็วแปะ บาฮามุดไปครับผมตบระเบิดโอ้โหนี่อัพเต็มแล้วนะแสดงว่าไม่ติด 100% ครับนึกว่าจะติด 100% อ่ะ ถ้าติด 100% ก็โกงกันนะเนี่ยบาฮามุดเนี่ยโอเคโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นโอ้โหวิตามิน B 10 อัน จุกจุกอะจุกจุกอะจุกจริงเอาไปต่อครับรถไฟไปครับผมชนหน่อย นั่นแหละอ๋อไม่ตายแฮะไปสิงโตไปเพิ่มครับส่งของไปด้วยครับผมแล้วก็สลามไปครับน่าจะตายครับไม่ตายแฮะเรียบร้อยจบที่เรียบร้อยครับรถไฟไปชนครับผมรถไฟหรือบาฮามุดพูดผิดครับผมจะพูดว่าบาฮามุดครับแต่พูดเป็นรถไฟวิเรดาสมบัติชั้นที่10ครับผมมาดูซิว่าชั้นที่10จะได้เป็นอะไร รถไฟก็แย่แล้วเฮ้ยสิงโตโอ้โหเรียกถูกเรียกผิดไปหมดครับผมรถไฟไปครับโอ้โห มีเจ้าโคอาล่าสีเหลืองด้วยแฮะ บาฮามุดเลยแล้วกันนะโชว์ศักยภาพหน่อยเหลือตบบึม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 เจ็บดีเจ็บดีเจ็บดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาฮามุดโอ้โหโดนเตะแย่แล้วแย่ละโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตบปับตุ้ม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 ตบปับตุ้ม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 เฮ้ยของจริงอย่างชอบอะบาฮามุดอะ ชอบมากเลย จริงๆก็ชอบอยู่แล้วครับพอมีความสามารถนี้มายังเจ๋งอ่ะได้มาเป็นตัวแร2ใบครับ อุ้ยนี่มันสีแดงล้วนเลยนี่นะเสร็จผมดิเสร็จผมดิแดงล้วนน่ะแดงล้วนน่ะตอนแรกผมคิดว่าไอ้กวางเรนเดียร์มันไม่ใช่สีแดงเนาะแต่ไปดูจริงๆเป็นสีแดงครับ ประหลาดมากเลยบามุดโดนตบไหมเนี่ยโอเคไม่โดนครับแต่ตบบ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็นวิตามิน C 6 อันอ๋อรอบนี้ไม่ได้10แฮะ C มันก็หายากแหละมันไว้เล่นด่านยากๆเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิไว้เล่นด่านคุ้มๆครับอ๋อมาแล้วแฮะเจ้านกฮูกครับไปครับบามุดครับผม ไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์โดนระเบิดไปเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยบีบันบันด้วยแฮะบ้าเอ้ยตบบามุดตุ้มตุ้มตุ้มโอเคได้อยู่ครับ นกฮูกมันตีโดนบามุดผมอ่ะ เรียบร้อยโอเคบามุดผมยังไม่ตายครับน่าจะไปยังออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเค พวกมันก็แตกหมดแล้วครับก็เคลียร์บ้านเลยละกันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากละ เอ้ยเลิกมาดิมาจบบ้านก่อนเร็วรถไฟไปชนบ้านหน่อย ไม่ระเบิดแฮะเฮ้ยเอาปืนใหญ่ไปก่อนครับผม อย่าขวางจบเป็นที่เรียบร้อยครับรอบนี้ได้มาเป็นอะไรครับผม เมล็ดผลไม้เหมียวเขียวครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะเมล็ดเนี่ยบาฮามุดเข้าไปเลยแล้วกันครับปอตังปอตังครับผม จัดการให้หน่อยโอ้รอบนี้สีดำครับดำล้วนนะครับบาฮามุดนั่นแหละดีมากแล้วก็เดินบึ้ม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 อย่าทุบโดนบาฮามุดนะโอเคครับเจ้ากอริลลามันทุบไม่โดนเนาะ จัดการจัดการจัดการตบดีมากน้องโอเคเคลียร์ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้เยอะเลยครับผมอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นเมล็ดผลไม้ม่วงครับผมไปต่อครับ อ่ะโอเคครับผมมาต่อที่ชั้นที่14ครับอ่ะพวกเหล็กครับผมจริงๆก็แอบเข้ามาดูแล้วครับเห็นเป็นเหล็กนอนเลยออกมาเปลี่ยนเซตมาครับไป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  ถ้านายคิรัวๆเราจะรักมากเลยเพื่อนดีมากเพื่อนเป่าตังครับเป่าตังครับขออีกขออีกโอ้โหไม่คิดละเอาเจ้ายางลบไปช่วยขวางหน่อยแล้วกันนะ โอเคไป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 ลุงงี้เอาพาลาดินมาดีกว่าครับผม ได้อยู่ครับรอเจ้าไดโนผมไปก่อนไดโนผมน่าจะตีคิดีอยู่ครับ หรือเปล่านะไม่รู้ว่าบางทีมันก็ไม่ออกเลยอะขี้มันอะ โอเคได้อยู่ครับเอาตังครับเอาตังครับรัวๆรัวๆรัวๆถ้าคิดดีๆอย่างนี้ชอบเลยผมเนี่ยชอบเลย ตีไปตีไปตีไปดีมากครับทุกคนดีมากครับสลามไปเลยแล้วกันนะครับไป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 อันนั้นจะจบแล้วครับผม รีบเคลียร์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  ตีไปครับตีไปตีไปตีไป รู้สึกว่ามีคนอยากดู Uber ผมไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเคครับจบแล้วจบแล้วจบแล้วรีบเคลียร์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  อ่ะเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น เมล็ดผลไม้แดงครับไปต่อครับ ไปครับตบเลยวาวุธบึ้ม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 ดีมากน้องไปไปไปตบ บึ้ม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 ไม่เข้าเลยแฮะรถไฟไปครับชน อ่ะตบเรียบร้อยเคลียร์ที่เรียบร้อยครับจบบ้านเลยโอเคครับมาเต็มที่เลยครับเจ้าพวกหมากามครับผม อ่ะไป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 ตบ ดีมากครับดีมากครับไปครับไปครับตบอีกครับดีมากบามุด มันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วบามุด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปหมดแล้วครับเจ้าหมาฮอทดอกกามครับผมเหลือแค่ล็อกไวเลอร์เนาะ เรียบร้อยต่อไปเจ้าหมีโอเคครับปืนใหญ่ไปก่อนครับอย่าเข้ามาเจ้าหมีอย่าเพิ่งเข้ามาเพื่อนอยู่ตรงนั้นไปก่อนเพื่อนรอก่อนโอเคครับผมเคลียร์มาที่เรียบร้อยแล้วได้มาเป็น ตัวแมว4ใบครับไปต่อครับเอาอิซานากิไปเลยแล้วกันนะครับพาวุธเก็บไว้ก่อนครับผมบาวุธดุนบางอ่ะอิซานากิยังดูหนากว่าเลยครับผม อ่ะไปไปไปอ๋อก็อิซานากิมันเวล40เนาะบามุดแค่30ครับไม่แปลกครับไม่แปลกไม่แปลก อ่ะ ไปไปไปทิมไปเลยน้อง จะไปดีจะไปดีจะไปดีโอเคครับไปเลย แล้วก็วิญญาณครับไปครับบามุด ไปจัดการหน่อยเร็วสปาพาทิตนั่นน่ะไม่สนครับตีบ้านอย่างเดียวครับโอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น เมล็ดผลไม้เหมียวสีฟ้าครับผมเอามาต่อที่ชั้นที่17ครับโอเคพวกเอเลี่ยนสินะไปครับไปครับ เจ้าทหารครับผมไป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 จัดการให้หน่อยเร็วเพื่อนเตะเลยตายหมดแน่นอนครับโอเคเรียบร้อยรถไฟชนครับ อ่ะไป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 รีบไปรีบไปรีบเคลียร์ครับ โอเคเร็วโอ้บันบันเฮ้ยไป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 แคนแคนครับไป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 สลามไปครับผมได้อยู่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 ไอ้เจ้าทหารผมมันก็อึดอยู่ ได้อยู่ครับแล้วก็อิซานากิครับผมชนะแล้วครับเป่าตังครับผม ตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตายครับเจ้า บันบันเอเลี่ยนอะรถไฟไปครับผมไปชนหน่อยเร็วดีมากครับบามุดเลยแล้วกันนะน้องโอ้โหไม่ได้ตบน้องโอ้โหบามุดโอ้โห เอ้ยหยุดดิ รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์มันเลยรีบเคลียร์มันเลยเอาปืนใหญ่ไปก่อนครับผม เจ็บอยู่เจ็บอยู่จิ้มดีมากดีมากโอเค หมดยกแผงครับผมเหลือแค่บันๆครับรถไฟไปชนหน่อยเร็วอะไรดีมากจิ้มจิ้มจิ้มยังไม่ไปอีก มันจะอึดไปไหนเนี่ยเฮ้ยยอมสักทีดิยอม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 จิ้ม โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะจบแล้วจบแล้วจบแล้วรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ดูซิว่ารอบนี้จะได้เป็นอะไรผมว่าไม่พ้น ผลไม้แน่เลยเมล็ดอะ โอเคได้เมล็ดสีเหลืองครับไปต่อครับ มาครับด่านที่18ครับน่าจะเป็นตัวลอยปะน่าจะใช่แหละอ่ะไม่สนใจครับไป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  งำดีมากครับผมและไอ้บ้านี่มันไม่ใช่ตัวลอยแน่เลย น่าจะเป็นตัวปกติครับรถไฟไปครับชนหน่อย แคนแคนครับผมไปรีบเคลียร์ให้หน่อยเร็ว ได้อยู่ครับแคนแคนง้างแล้วก็แบะโอเค เรียบร้อยครับกระเด็นหนึ่งรอบครับไปไปไปเจ้าสลามไปเคลียร์พวกลูกน้องหน่อยเร็ว อ่ะงำดีมากเพื่อนดีมากครับไปครับเจ้าแคนแคนไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม โอเคโอเคโอเคเข้าไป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 รถไฟครับไปชนหน่อยเร็ว และดีมากครับไปยังโอเคครับบามุดไปเลยแล้วกันนะผมว่าโอเคมันกัดไปก่อนครับ ผมจะพูดอยู่ว่าถ้าบามุดวิ่งเข้าไปแล้วมันกัดพอดีนี่จบเลยครับ อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมีเอเลี่ยน เอเลี่ยนหรือซอมบี้ซอมบี้ครับผมโอเคบามุดตบโดนไหมเนี่ยตบโดนอยู่ครับเมื่อกี้ตบดีมากน้องอีกทีหนึ่งอีซานากิแล้วกันนะครับบามุดผมมันไปเกิดแล้วครับผมจิ้มเลยซานากิดีมากน้องแล้วก็วิญญาณไปครับ นั่นแหละไม่ไปสักทีอึดเหมือนกันนั่นเนี่ยไปจบบ้านเลยตีบ้านจบเลยครับเรียบร้อยครับผมตัวระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับจบบ้าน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  ดีมากครับทุกคนเก่งมากครับเก่งมากอ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น ผลไม้เหมียวเขียว6ผลครับผมไปต่อครับอ่ะมาครับผมชั้นที่19ครับมาเปิดมาด้วยม้าละงั้นเอาเจ้าราเมงไปก่อนครับผม อิซานากิไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เคลียร์แบบชิวๆครับ โอเคครับจบไปที่เรียบร้อยครับผมมาดูในบ้านกันดีกว่าครับว่าเป็นตัวอะไร อิซานากิโอ้โหสีแดงเต็มที่ครับเอาบาฮามุดไปครับผมมีตัวเหล็กด้วยแฮะตบไปตบไปดีมากน้องบึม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 เอาวิญญาณไปครับผมผลักไป บามุดตบดีมากน้องโอเคครับเจ้า หมูปลากระเด็นครับหนึ่งรอบ อ่ะเร็วรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ จบแล้วจบแล้วจบแล้วตบไปดีมากบามุดเอาปืนใหญ่ไปครับผม เคลียร์บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์บ้านน้องโอเคมันยังไม่ยอมปล่อยแฮะเฮ้ยหยุดดิปล่อยสักทีเถอะโอเคครับบึ้มรัวๆบามุดบึ้มรัวๆเท่านั้นบึ้ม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 ดีมากบามุดโอเคครับบามุดไปเกิดครับผม จิ้มไปจิ้มไปน้องดีมากดีมากดีมากเหลือ20,000ละเหลือ20,000ละ หมายถึงฐานครับผม อ่ะจิ้มจิ้มบามุดบามุดก็แย่ละอิซานากิจิ้มไปดีมากครับโอเครถไฟไปครับผมมันน่ารำคาญตรงที่มันมีลูกน้องนั่นแหละโอเคครับไม่เป็นไรครับจบเหมือนกันครับผมได้มาเป็นผลไม้ม่วง6ครับ อ่ะมาอยู่ที่ชั้นที่20ครับผมชั้นสุดท้ายของวันนี้ครับ มาขอดูหน่อยซิโอ้ พวกแมวเราร่างจริงครับไปครับชนหน่อยเลยรถไฟขอดูความสามารถมันหน่อย ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับงั้นไปครับเจ้าเคนเคียนครับผม โอเคได้อยู่ครับถ้าไม่แรงครับตอนย้อนวิ่งไปเลยน้องวิ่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 งจัดการเคลียร์ให้หน่อยเร็วเพื่อนปาดเลยน้อง ดีมากครับดีมากครับรถไฟไปครับไปชนหน่อยปาดต่อโอ้โหตอนย้อนโดนปาดต่อบึ้มดีมากดีมากดีมากโอเคถ้ามันยังไม่ buff damage แปลว่ายังไม่ใกล้ตายครับผม อ่ะตีไปครับตอนย้อนปาดไป ตอนย้อนผม buff damage ละ โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ปาดไปครับ เย้แล้วตอนย้อนผมอย่าเพิ่งตายนะน้องโอเคได้อยู่ปาดดีมากรถไฟไปครับชน วิ่งไปตอนย้อนไปปาดปาด แหละโอ้ยังไม่ไปอีกเคลียร์เลยแล้วกันนะครับปาดตอนย้อนปาดนายเท่านั้นเพื่อนโอเค ไม่เป็นไรเลยฮะปาดครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอิซานากิครับผมไม่ไว้ใจเลยครับเพื่อมันมีตัวใหม่มาเนาะ โอเคมีตัวใหม่จริงด้วยรีบเคลียร์รีบเคลียร์โอ้โหบางจังเลยไอ้ข้าวปั้นเนี่ย อ่ะ น่าจะชนะแล้วครับชนะแบบ 100% น่ะ ปาดไปดีมากครับผม ตบไปรัวๆครับอิซานากิมาถึงแล้วครับแต่ไม่ต้องถึงมือครับผมจบไปที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นตัวแรกอีก2ใบครับ อ่ะแต่ก่อนจะจบคลิปผมมาเคลียร์อันนี้ด้วยแล้วกันนะครับจากเพื่อนวัยเด็กครับผมชนบึ้มไม่มีใครบึ้มออกมาแฮะแปลว่า damage ยังไม่มากพอครับว่ายน้ำไปครับผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บึ้มเหมือนกันโลน้องโอเคไอตัวบ้านนั่นมาอีกแล้วไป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 รีบไปเคลียร์เอาลืมไปปล่อยได้แค่2ตัวครับผม รอปล่อยบาฮามุดเลยละกันนะตัวเก่งครับตัวเก่ง อีกนิดนึงเร็วอีกนิดนึงรถไฟไปก่อนครับไปชนให้หน่อยดีมากน้องไม่ตายด้วยเฮ้ยไปครับบาฮามุดไปตบ บึ้มไปดีมากน้องดีมากน้องน่าจะเป็นตัวเหล็กปะ น่าจะใช่ครับผม โอเคเอาแต่มันตายได้แฮะไม่น่าใช่หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะตบดีมากน้อง อ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยละจบเลยโอเคเคลียร์ครับเคลียร์ได้มาเป็นซุ้มยิงหนึ่งครับไปต่อครับ งั้นก็รับสิ่งนี้ไปครับ ดีมาก โดนพักอีกเคนๆดีมากครับเคนๆสุดยอดครับปรบมือให้เลยเพื่อนโอ้โห ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว โอ้ยรถไฟครับผมกดรัวๆชนสักที ได้อยู่ได้อยู่ โอเค กว่าจะตาย ผมน่าจะหลับก่อนพอดีครับ โอ้ยเรียบร้อยบามุดรัวๆเลยครับ ตบดีมากน้อง แล้วก็ยูกิครับผม ตบดีมากน้อง ไม่ระเบิดด้วย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วบามุด โอ้โห เรียบร้อย โดนอัดหน้าเต็มที่ครับผม ตบดีมากครับผม น่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับ ถ้ามายูกิมันนานจังอะโดน slow อะโอเค ผมรู้เหตุผลแล้ว โดนไอ้แคคเกอร์ slow นี่เอง อย่างแย่เลยตบไปดีมากครับยูกิ โอ้ยยูกิโดนตบเหมือนกัน เรียบร้อย slow เหมือนกันครับ เรียบร้อยบามุดผมระเบิดไปละ โอ้โห แย่มากครับผม เรียบร้อยยูกิผมตายไหมเนี่ย โอ้ตายด้วย เอาใครไปต่อดีอ่ะยูกิครับผมตบดีมากน้อง ดีมากน้อง เคาะดิ โอ้โห น่าจะเคาะแรงกว่านี้หน่อยนึงไง รอบนี้ยูกิน่าจะติด damage ละเรียบร้อยชีวิตหาไม่แน่ โอเคครับ ไปจบบ้านเลย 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 เสียดายใช้ได้แค่2ตัวครับผม ถ้าใช้ได้4ตัวนั้นรวบกินนิ่มไปแล้วครับ อ่ะ โอเค โอเค ตีไป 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 อ่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้มาเป็น เร่งความเร็วครับ ไปต่อครับ โอเค ไอหมาดำ โอ้ย ไอหมาดำตีเวฟ โอ้ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย โอเค แต่ยูกิชอบนะ ยูกิชอบนะ ยูกิชอบกินนะ โอ้โห ไม่กระเด็นด้วยครับ รถไฟไปชนก่อนครับ โอเค โอเค โดยอยู่เวลารัวๆครับ นั่นแหละดีมากยูกิคุง เรียบร้อย ยูกิก็ไปแล้วครับ รอบาฮามุดครับผม ไปบาฮามุดตบ บึ้ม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  โอเค อีกทีหนึ่งบามุด โอ้โห บามุดช้าไปตบรัวๆน้อง โอเคครับผม ไปจบบ้าน จบบ้าน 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 เคลียร์ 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 โอ้โห มาอีกแล้ว เอาปืนใหญ่ไปก่อนครับ โอ้โห ปืนใหญ่ไม่โดนด้วย โอ้แย่แล้ว บามุด โอ้ สวย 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 ระเบิดบามุดมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นตัวแมว1ใบครับ อ่ะ แล้วก็30กระป๋องแมวครับผม อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ